สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะรักก็จะพาทุกคนนะคะมาดูงานในครัวนะคะว่ารักทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่สามเดือนสิบสองพันยี่สิบนะคะ ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยมีงานจัดเลี้ยงคือเขาเช่าสถานที่เราอะค่ะ คือไม่ค่อยได้ยินเลยเดี๋ยวฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะมาดูว่ารักทำอะไรบ้างดีกว่า คือรักจะต้องเอาของไปเก็บให้เป็นที่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวของไปเก็บก่อน เดี๋ยวของนี้ไปเก็บก่อนนะ มาละ โอเค โอเค ค่ะทุกคน คือตอนเมื่อกี้นะคะ ก็คือรักนะคะทำแบบทำงานนะคะ คือเก็บของนิดหน่อยนะคะ ก็คือตอนนี้ อ่า ที่ร้านนะคะมีแบบว่าให้เช่าสถานที่เพื่อที่จะ จัดงานนะคะ ก็คือแบบเช่าแล้วก็จัดโต๊ะจัดอะไรอย่างเงี้ยเอง แล้วก็หารอะไรอย่างเงี้ยเองนะ แบบก็คือแล้วแต่สถานการณ์นะคะ ก็เขาเลือกจ่ายแค่ค่าร้านนะคะ ค่าสถานที่ แล้วเขาก็จัดการทุกอย่าง เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย ของทุกอย่างด้วยตัวเองนะ เราก็แค่เฝ้า ว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มไหม หรือก็คือรอให้เขาจนเขากลับไปอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ ก็คือรอปิดร้านนั่นเอง ก็คือวันนี้รักก็ทำงานแบบนี้นะคะ ทำงานสบายไหม <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าได้เงินหรือเปล่า ทำงานแบบเนี้ย เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าสามีให้เงินหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ต้องคิดถึงส่วนตรงนั้น เพราะว่า คือเราไม่ต้องคิดว่าเราจะได้หรือไม่ได้ แต่ เราทำเพื่อเป็นความสุขของเราอะไรเงี้ย ได้ช่วยเหลือร้าน ได้ช่วยแบบ ได้ช่วยเหลือบริษัทเนาะ แบบว่า ก็คือ คนที่แบบว่าเป็นเจ้านายอย่างเงี้ย เขาต้องรับผิดชอบสูงใช่ไหม ในการจ่ายเงินเดือนลูกน้อง ในการจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายบิลต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นงานไหนที่ทำให้เขาได้รับ เอ่อ เงินเข้าร้านหรือบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทำทุกอย่าง เขาก็ทุ่มเททำงาน อ่า มากมาย แต่ลูกน้องเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าลูกน้องก็คือลูกน้อง เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้านาย แต่ว่าพอเราแบบ พอรักนะคะ ได้แบบว่า แต่พอรักนะคะได้มาเป็น เอ่อ ก็คือเจ้านายนั่นแหละ ก็คือเมียของ ผู้บริหาร ก็คือมีฐานะเป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าภาษาที่นี่เรียกว่าเชฟฟิน ก็คือว่า เราก็ต้องรับผิดชอบสูงนะคะในการบริหารงานแบบสามีอะทำงาน เอ่อ เยอะมากๆเลยในการที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์หรือ คิดงานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็ต้องคิดเขาต้องบริหารว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีเงินเข้าร้าน เขาจะคิดไอเดียใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาไปสั่งงานของเขาคือการสั่งลูกน้องว่าให้ทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำของเขาด้วย แต่หมายถึงว่าเขาต้องคิดไอเดียใหม่ๆตลอดเวลา เช่น เหมือนที่ร้านอย่างเงี้ยมีอะไรจำเจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วจะหาเงินได้ยังไง แล้วเขาก็เอ่อทำขนมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาจะจัดอะไร เขาจะขายอะไร เขาจะ เขาจะทำยังไงให้แบบว่าลูกค้าเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องมีไอเดียใหม่ๆเสมออะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะ บริหารงานเนาะ แล้วก็ การคุมลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้งานออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณเนี้ยหลายอย่าง ส่วนวันนี้รักก็ทำงานแบบคือทัก คือมีงานอะรักจะมาแบบก็เกือบตลอดแหละ ถ้าแบบเราแบบมาได้อย่างเงี้ยเราก็จะมา เหมือนวันเนี้ยสามีเพิ่งบอกตอนเวลาประมาณรักทำงานอีกที่หนึ่งนะ รักทำงานอ่ะอีกร้านใหม่ ร้านใหม่อีกร้านหนึ่งอ่ะที่แบบรักแบบเปิดร้านใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูแล้วอย่างเงี้ย ก็รักไปทำมาจนถึงบ่าย บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงสิบห้านาที แล้วทีนี้รักก็มาที่นี่ พอมาที่นี่เสร็จแล้วก็ทำงานต่ออะแบบเหมือนขนของคนอะไรขนอะไรลง เออแต่ยังไม่ได้คิดเงินนี่ <laughs> ก็คิดว่าทำฟรีว่ะ เออ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้คิดเงิน ไม่ได้คิดนาทีเพิ่มเลยอะ เดี๋ยวต้องคิดนาทีเพิ่มละในการขนของ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ พอเสร็จแล้วอ่ะ สามีก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณสองทุ่มอย่างเงี้ยให้มาที่ร้านเพื่อที่จะมาเฝ้าร้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่มาเฝ้าเฉยๆคุณก็เอาการบ้านมาทำอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละรักทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาอย่างเงี้ย ก็ทำหมดเลยนะคะ แล้วการที่รัก เอ่อ มาทำ YouTube อะ คือรักก็อยากแชร์ความรู้ประสบการณ์นะคะ ในการที่รักอยู่ที่ เอ่อ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้แบบติดตามได้รู้อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนหนึ่งแบบมีหลายคนที่อยากได้สามีฝรั่ง แล้วก็พอติดตามชีวิตของรัก รักก็จะแบบอยู่ในที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม เพื่อนๆจะได้เห็นว่าไลฟ์สไตล์ที่สวิตเซอร์แลนด์น่ะเป็นยังไงมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผ่านจากตัวเรา เพราะว่ารักไม่อยากเอาคนอื่นมาแบบเกี่ยวข้องใช่ไหม เราไม่ได้รู้ไลฟ์สไตล์ของเขา ชีวิตของเขา แล้วก็มีชีวิตในแบบของรัก เช่น ก็ไม่ใช่เช่นดิ ก็คือแล้วก็มีชีวิตในแบบของรักแบบว่า คือรักมีแบบสามีเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม เจ้าของร้านอาหารตอนเนี้ยที่เปิดตอนนี้ก็มีสี่ร้าน สี่ร้านนะคะ ตอนเนี้ยก็คือเดี๋ยวอีกร้านหนึ่งเขาก็จะยกเลิกสัญญาก็คือจะไม่ทำต่อ ก็จะเหลือสามร้านอะไรเงี้ย ก็คืออนาคตอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่าก็ต้องรอดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือตอนนี้ก็มีสี่ร้านนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็พอเราแบบมีแฟนเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการแบบนี้เราก็ทำงานในร้านอาหารซึ่งแบบ เราก็มีชีวิตไม่เหมือนกับคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหม ไลฟ์สไตล์ชีวิตแล้วที่สวิตเซอร์แลนด์มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีหิมะมีนั่นมีนี่อะไรเงี้ยก็สามารถติดตามในช่องของรักได้ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเดี๋ยวรักขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันในคลิปหน้ารักจะเล่าอ่าเกี่ยวกับงานที่รักไปทำวันแรกนะคะก็คือร้านใหม่เป็นยังไงบ้างโอเคบ๊ายบายแล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ